สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ อย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับ ข่าวสุดช็อกว่าแชดวิก โบสแมน นักแสดงมากฝีมือที่เรารู้จักเขาในบทบาทของทีชาร่าจาก Black Panther ได้จากเราไปแล้วด้วยวัยเพียง สี่สิบสาม ปีนะครับ จากโรคมะเร็งลำไส้นะฮะ ผมฟิลคอเป็นหนังแม้จะมาช้าหน่อยก็ขอไว้อาลัยให้แชดวิก โบสแมนด้วยนะครับ ถึงแม้ตัวเขาจะจากไปแต่การแสดงของเขาเนี่ยจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไปครับ Wakanda Forever และคลิปนี้นะครับ จุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยผมขออุทิศการทำคลิปนี้กับพี่โบสแมนด้วยการ แนะนำผลงานที่เขาแสดงเอาไว้เรื่องล่าสุดแล้วกันนะครับ อย่าง Da Five Bloods นะฮะ เลือดอหังการ หนังที่สตรีมมิ่งฉายแล้ววันนี้ใน Netflix นะครับ ซึ่งต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ฉายบ้านเราตั้งแต่ สิบสอง มิถุนาแล้วนะครับ สตรีมมิ่งใน Netflix มานานแล้ว แต่ผมเนี่ยไม่ได้ดูนะ ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะ ใช่แนวอะไรของตัวเองนะครับ แล้วช่วงนั้นน่าจะไม่ค่อยว่าง แต่วันนี้ เกิดนึกยังไงไม่รู้นะ อยากจะดูผลงานเก่าๆของแชดวิก โบสแมนที่ยังพลาดและไม่เคยดูเรื่องของเขาอะแบบอยากอินกับผลงานของเขาอะเออ แล้วเห็นใน Netflix มีเรื่องนี้พอดีที่ยังไม่ได้ดู เขาได้แสดงเอาไว้ และคะแนนใน Rotten Tomato เนี่ยโอ้โหสูงมาก ก็เลยดูครับ ปรากฏว่า แม่งเป็นหนังที่ดีมากครับ ดีที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมได้ดูใน Netflix เลยก็ว่าได้ เป็นภาพยนตร์นะไม่ใช่ซีรีส์นะ ถ้าเอาภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ค่อยมีหนังดีใช่ไหม Netflix อ่ะ เฮ้ย เรื่องนี้ ดีนะ ไม่คิดว่าจะเจอหนังที่ถูกจริตแล้วก็ถูกแนวกับผมเหมือนกันนะครับเนี่ยโหยดูช้านะพลาดไปนิดนึงนะครับ ผมยกให้เลยนะครับว่าปี สองพันยี่สิบ เนี้ยตั้งแต่ผมดูหนังมาเนี่ย เรื่องเนี้ย ทำเอาผมรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแบบแปลกประหลาดอยู่เหมือนกันนะครับ ให้คะแนนเนี่ยผมบอกเลยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เรื่องแรกของปีนี้เลย แม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีหนังก็ตามนะ เพราะว่าวิกฤตโควิดทำให้หลายๆเรื่องเนี่ยเลื่อนออกไป แต่ถ้านับภาพยนตร์ที่ได้ดูเนี่ยโห อยู่ในใจแล้วครับ เรื่องนี้ปีนี้ นั่นแหละครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่รู้จักหนังเรื่องนี้ และอยากจะไปดูผลงานการแสดงของเขาเนี่ย มาดของเขาเท่ๆอีกครั้ง เสียงอันแหบแห้งของเขาอีกครั้งเนี่ยก็ไปหาดูกันได้เรื่องนี้ครับ รับรองว่า เห็นเขาแล้วเนี่ยคุณอาจจะน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเลยนะ กับบทบาทของเขาในเรื่องนี้นะครับ ค่อนข้างขนลุกเลยนะฮะ มาเสริมต่อกันหน่อยแล้วกันนะครับ Da Five Bloods เกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องราวของทหารผ่านศึกชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน สี่ คนครับ ที่เดินทางกลับไปยังประเทศเวียดนามหลังผ่านมาแล้ว สี่สิบห้า ปี จากที่พวกเขาออกศึกสงครามนะครับเพื่อกลับไปค้นร่างของผู้บังคับหมู่ที่เสียชีวิตในสงครามครับในขณะเดียวกันนะครับภารกิจในครั้งนี้นอกจาก ตามหาศพชายผู้เป็นอดีตผู้นำของกลุ่ม ที่ทั้งสี่เนี่ยเคารพรักนับถือแล้วทั้งสี่เนี่ยยังตามหาขุมทองที่แอบฝังไว้ในเหตุการณ์สงครามเวียดนามครั้งนี้อีกด้วยครับโดยอุปสรรคของพวกเขานอกจากภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปแล้ว ยังต้องเจอกับคนท้องที่ท้องถิ่นที่จ้องจะเล่นงานพวกเขาอีกด้วยพวกเขาจะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จไหมก็ต้องไปดูกันแล้วครับกับ Da Five Bloods หนังเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าแบ่งเป็น part ใหญ่ๆได้สามองค์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นเป็นหนังที่ดีมากนะองค์แรกช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงปูเรื่องเป็นช่วงแนะนำตัวละครให้เราได้รู้จักกับตัวละครหลักในเรื่องนะครับ ที่จะไปทำภารกิจกันนอกเหนือจากสี่คนนี้แล้วเนี่ยก็มีลูกชายของพอลมาเพิ่มอีกคนนึงก็เลยกลายเป็นภารกิจห้าคนนะครับก็ให้อารมณ์เหมือนช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนคนสูงอายุ เพื่อนซีปึกอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เจอกันนานน่ะแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับได้รำลึกหวนความทรงจำกันในตอนหนุ่มๆตอนยังเป็นทหารคุยกันออกไปเที่ยวกันแล้วก็มีจุดหมายที่จะต้องไปทำโอ้โหแต่ละคนเนี่ยล้มลุกคลุกคลานชีวิตมีปมประสบชีวิตที่ดูจะแย่ทุกคนเลยจึงต้องกลับไปเอาทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วชีวิตเนี่ยก็ดูกลับมามีไฟอีกครั้งนะไม่ได้เจอเพื่อนนะครับซึ่งช่วงเนี้ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นอะไรที่เหนื่อยนิดๆนะครับช่วงแรกนะครับแล้วว่าผมว่าส่วนใหญ่คนที่จะไม่ชอบเรื่องนี้ก็เพราะครึ่งเรื่องแรกนี่แหละแต่จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยผมชอบตลอดนะแต่ให้มองแบบภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่าช่วงนี้อาจจะแบบทำให้คนเทกันได้เลยเพราะว่ามันคุยกันเยอะครับด้วยความเป็นหนังดราม่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเลยก็คือหนังดราม่านี่แหละฉากสนทนานี่มีเยอะกันแล้วก็พูดคุยกันตามภาษาคนแก่ด้วยนะฮะอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง ชวนเถียงกันบ้างง้องแง้งกันบ้างวัยสูงอายุแล้วก็เดินเรื่องช่วงแรกเนี่ยอาจจะแบบราบเรียบไปหน่อยทำให้หลายๆคนคิดว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ดีในเรื่องเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็ยังสอดใส่ประเด็นสงครามเรื่องคนผิวดำที่เหมือนไปทำสงครามแล้วก็ไม่ได้อะไรตอบแทนมาด้วยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าสอดใส่เข้ามาได้ดีนะครับผมขอพูดว่าคนผิวดำเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้สื่อไทยเนี่ยรณรงค์กันอยู่นะครับให้ใช้คำว่าผิวดำไปเลยแทนผิวสีนะฮะเพราะว่าการพูดคำว่าผิวสีเนี่ยเหมือนจะเป็นอะไรที่เหยียดพวกเขามากกว่าการพูดคำว่าผิวดำตรงๆไปเลยนะฮะส่วนองค์สองเนี่ยหลังจากถึงเวียดนามเนี่ยก็ได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าที่ที่พวกเขาเคยรบในเวียดนามเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วโน่นเลยผมชอบนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่า location สถานที่การถ่ายทำเนี่ยโอ้โหถ่ายทำออกมา วิวสวยมากครับถ่ายสวยมากมุมมองนี้ให้อารมณ์กว้างเหมือนสารคดีดีๆเรื่องนึงเลยนะภาพคม เพลินตามากด้วยความที่มันแบบ สี่ เค ด้วยนะฮะ เผลอๆเนี่ยสวยกว่าหนังสงครามแถบเอเชียบางเรื่องซะด้วยนะครับ อืม เห็นเขาว่าเรื่องนี้ location ส่วนใหญ่เนี่ย ตอนที่ไปอยู่ในหุบเขาไปอยู่ในเจอไร่นาอะไรเงี้ยถ่ายที่ไทยด้วยนะ เออ ให้อารมณ์เหมือน adventure กันแบบเต็มๆแล้วล่ะ ช่วงองก์ที่สองเนี่ย อารมณ์หาขุมทรัพย์ ส่วนองก์ที่สามเนี่ยโค้งสุดท้าย จุดๆนี้นี่แหละครับที่ผมบอกได้เลยว่ามันดึงคะแนนผมไปเต็มๆเลยสำหรับหนังเรื่องนี้ จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างดูไปเนี่ยเกณฑ์การให้คะแนนของผมนะ หนังเรื่องนี้จะอยู่ในระดับเพลินๆนะ คะแนนประมาณ เจ็ดแปด อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาถึงองก์นี้เนี่ยคือพุ่งปี๊ดเลยแหละครับ เรียกได้ว่ามีครบรสชาติหนังดราม่าดีๆเรื่องนึงเลย คาดไม่ถึง พีค ระทึก หักมุม สยอง มันส์ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ผมชอบชั้นเชิงในการหลอกคนดูมากเลย ฉากระทึกอะไรเงี้ย บางฉากนี่แบบมันลุ้นแบบตัวเกรงเลยว่า เฮ้ย จะโดนฆ่าไหม จะโดนยิงไหม จะโดนระเบิดไหมอะไรเงี้ย เหมือนเขาหลอกเราได้ดีมากเลย ไอ้มุกตรงเนี้ยชอบมากในหนังเรื่องนี้นะฮะ เสียวตลอด คือมันไม่ได้เป็นหนังสงครามยิงกันตุ้มต้าม แต่เด่นในเรื่องซีนอารมณ์นี่แหละครับ ที่โหอารมณ์พุ่งปี๊ดเลย ให้อารมณ์เหมือนหนังส่งดาราชิงออสการ์ชัดเลยนะ ถ้าได้ฉายโรงภาพยนตร์เนี่ย ผมว่าเนี่ยต้องได้ชิงกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะคนนี้เลยครับ เดลรอยรินโด ที่แสดงเป็นพอลเนี่ย คนที่มีลูกมาด้วยนั่นแหละครับ แกป่วยเป็นโรค พี ที เอส ดี นะฮะ บอกเลยว่าคนนี้เล่นใหญ่มาก คือเชื่อเลยว่าแกเป็นโรคนี้จริงๆนะฮะ เป็นคนขี้ระแวง เป็นคนแบบสติแตกอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะกับฉากที่แกเล่นซีนอารมณ์นะครับ บางซีนเนี่ยมันโคตรจะทรงพลังเลยนะ แล้วเหมือนไม่ต้องเฟกอะไรเลยอะ พูดไปแบบจิตแตกนี่เหงื่อออกแบบพัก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 ขนลุก โอ้โห แล้วแบบเถียงเพื่อน ผมนี่แบบทึ่งเลยอะ โหแสดงดีมากอะ เนี่ยเป็นอะไรที่ คนผิวดำเนี่ยมักจะแสดงหนังดราม่าได้ดี แล้วคนนี้ก็แสดงได้ดี ถ้ามีออสการ์นะ เธอเผลอแกอาจจะเป็นตัวเต็งมาแบบม้านอกสายตาก็ได้นะครับ แล้วนักวิจารณ์ชอบเยอะซะด้วยสิเรื่องนี้นะฮะ คนดูทั่วไปอาจจะไม่ชอบแต่นักวิจารณ์เห็นใน Rotten Tomato ดิ โอ้ยชอบกันเยอะ เดลรอยลินโดเนี่ยได้ใจผมไปเต็มๆ ส่วนนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยก็แสดงได้ดีกันหมดนะ อาจจะไม่ได้เด่นเท่าตาคนนี้ แต่ชอบหมดครับ ส่วนข้อน่าเสียดายของหนังเรื่องนี้นะครับ แม้ผมจะชอบมากๆ ให้สิบเต็มสิบเลย แต่ผมว่าหน้าหนังเนี่ยค่อนข้างหลอกคนดูไปนิดนึง มีจุดเสียนิดเดียวนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นหนังสงครามย้อนยุค แล้วก็เล่นในช่วงสงครามเวียดนามเป็นหลักเต็มๆอะไรเงี้ย แต่เปล่าเลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยหนังจะเน้นเล่นกับเหตุการณ์ยุคปัจจุบันนี่แหละ ไอ้ช่วงวัยหนุ่มตอนที่ยังเป็นยังบัตรตอนที่ยังเป็นทหารเนี่ย ของพวกสี่คนเนี่ยจะเป็นความทรงจำน้อยฉากครับที่จะสลับมาให้คนดูนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง เป็น flashback เล็กๆน้อยๆ เฮ้ยตอนแรกเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยน่าจะมี flashback แบบเต็มๆนะ เหมือนหนังแบบดราม่าชีวิตแต่ไม่ไม่ค่อยเยอะหรอก ดังนั้นเนี่ยเราเลยไม่ทันได้อินกับภาพลักษณ์ของผู้หมู่นอร์แมนนะ ผู้หมู่นอมที่แชดวิก โบสแมนแสดงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแชดวิกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้รับบทนำอะไรนะ เป็นนักแสดงรับเชิญซะมากกว่าไม่ค่อยเด่นมากครับเอามาสับขาหลอกให้คนดูเข้าไปดูหน้าหนังนี่เหมือนจะเด่นมากแล้วผมแนะนำทำไมอ่ะในเมื่อแชดวิก โบสแมนไม่เด่น หนังโดยรวมเนี่ยมันดีครับคนที่ชอบหนังสงครามคนที่ชอบหนังชีวิตคนที่ชอบหนังดราม่า adventure คนที่ชอบหนังขุมทรัพย์อะไรเงี้ยจะบอกว่าเรื่องนี้ทำได้ดีครับในเรื่องเนี่ยแชดวิกได้รับบทบาทเป็นผู้หมู่นอมใช่ไหมแกเป็นคนที่เพื่อนเคารพและก็รักที่สุดในกลุ่มนะครับเพื่อนๆต่างเชิดชูแถมฉากสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่สุดมากครับบอกเลยว่าตรงนี้ใครที่กำลังอินกับเรื่องราวของเขาเนี่ยไปดูแล้วเรื่องนี้น่าจะอินเป็นพิเศษผมไม่พูดแล้วกันว่าเป็นยังไงนะสำหรับตอนท้ายนะแต่ให้ดูกันเองนะครับเรื่องนี้แกผอมแล้วนะสำหรับแชดวิกอ่ะ หน้าเนี่ยแอบซูบแล้วนะครับหลังจาก Black Panther เราจะสังเกตไหมว่าภาพลักษณ์หรือออกมาตามข่าวเนี่ยแชดวิกแกเริ่มผอมตั้งแต่หลัง Black Panther แล้วนะผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้ถ่ายหลังจาก Black Panther กี่ปีนะแต่รู้สึกได้เลยว่าหน้าแกเนี่ยเริ่ม ตอบแล้วโอ้โห เห็นแล้วแกก็สู้ดีอ่ะสุดยอดมากเลยอ่ะโดยปิดข่าวไม่ให้ใครรู้นะฮะ เออจริงๆหนังเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายของแชดวิกนะยังมีอีกเรื่องนึงนะฮะก็คือ Ma Rainey's Black Bottom หนังของ Netflix อีกเรื่องนี้แหละตอนแรกเห็นมีข่าวว่าจะลง Netflix ปลายปีนะแต่ตอนนี้ข่าวล่าสุดบอกว่าจะ delay ไปอีกนะไม่รู้ว่าจะฉายทันปีนี้หรือเปล่านะครับหนังเรื่องสุดท้ายของแชดวิกใน Netflix ยังไงก็ติดตามกันต่อไปครับด้วยรักและอาลัยครับผมสำหรับแชดวิก โบสแมนนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม